แล้วกรมไม่กล้าผสม
ถ้าเป็นประเทศอื่นนะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างนี้นะท่านทิบดีไปหมดแล้วกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลายไปหมดแล้ว ข้าวยิ่งในหลวง
แล้วเราจะได้เห็นในงานว่าเขามี
ผลิตภัณฑ์มี ดีดีดี
อาชีพมีสินค้าอะไรที่มัน
เนาะ ยืนไว้ก่อนเนาะ ถ้าสามีรวยต้องประดับที่ผู้หญิงค่ะ ถ้าท่านรวยจริงต้องประดับให้คุณนายนะคะ
โอ้โหประดับแพง
โที่เสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ ไม่ว่าจะตระกูลรวยหรือว่าจนจะอยู่ดูที่เครื่องแต่งกายผู้หญิง
อ้าวเดินถอยไปด้วยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเรียกรีบเข้าไป ถ้ามาตอนสงกรานต์นี่โอ้โห หน้าร้อนนี่ถ้าจะเอาเรื่อง
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการดิฉันมณิตาจิตสหารนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ค่ะ และดิฉันทิวพรสุวรรณาค่ะ
สืบสานรักษาอัตลักษณ์วิถี ในโอกาสต่อไปนี้นะคะต้องขอต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศใน
Of Businesses, Social Development and Human Security.
ชาติพันธุ์ด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกะเหรี่ยงม้งเมี่ยงลีซูลาหูอาคาบราบีถิ่นขมุแล้วก็ลัวนะ
Can people of the Hill Thai, we can just to we have the Hill Thai is the name of Rice of Life tradition of the project of people Highland people in the North region.
ค่ะทั้งหมดนี้
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ผม ในนามตัวแทนของชาวจังหวัดเชียงใหม่ รู้สึกยินดีและ ขอบคุณที่ ได้มีโอกาสต้อนรับ ท่านวราวุธศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ จังหวัดเชียงใหม่มีราษฎรบนพื้นที่สูงอาศัยอยู่
กว่าคน วันนี้พวกเรานะคะยินดีต้อนรับท่านนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันกินข้าวใหม่นะคะ เรามาร่วมทานข้าวใหม่ด้วยกันนะคะ ผลผลิตของประจำปีนี้ค่ะ
ครับในนามเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองและสภาชนเผ่าพื้นเมืองนะครับก็อย่างที่ได้เรียนท่านนะครับว่าพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกปลาบภูมิใจนะครับที่ทุกท่านท่านรัฐมนตรีและคณะนะครับได้มานะฮะมอบนะฮะความสุขให้กับพวกเราในช่วงเทศกาลกินข้าวใหม่การกินข้าวใหม่ของพี่น้องชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยเรานี้เนี่ยมีความสำคัญต่อวิถีการดำรงชีวิตของพี่น้องชนเผ่าในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าแค่ข้าวเนี่ยข้าวคือบ่อเกิดความเชื่อบ่อเกิดวัฒนธรรมบ่อเกิดในเรื่องของ วิถีการปฏิบัติการกินข้าวใหม่เนี่ยเป็นบ่งบอกถึงการมีชีวิตใหม่นะครับ
ตอนนี้นะคะทำพิธีกรรมนะคะ พิธีกรรมไหว้บรรพบุรุษนะคะ แล้วก็เหมือนกับที่พี่สุพจน์บอกไปนะคะว่าการไหว้บรรพบุรุษของเราเราไม่เราสื่อสารกับบรรพบุรุษว่าลูกหลานมีผลผลิตแล้วนะคะของประจำปีนะคะ ตอนนี้ยกตัวอย่างของพี่น้องอาขาแล้วกันนะคะ ปีนี้ทำพิธีแบบพี่น้องอาขานะคะ ก็ไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วนะคือจริงๆแล้วกินข้าวใหม่เนี่ยเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ ในการสานสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวนะคะ ว่าเราไหว้นะคะบรรพบุรุษเสร็จแล้ว เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลในครอบครัว แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนมาทานข้าวร่วมกันนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเดียวกันก็จะเอาผลผลิตของปีนั้นนะคะ มาวางบนโต๊ะแล้วก็ทานด้วยกันนะคะ ก็หลังจากไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วญาติพี่น้องนะคะ ญาติผู้ใหญ่ของเราจะทานจะทานข้าวร่วมกันนะคะ
ในวันนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับ ผมพร้อมทั้งภรรยาได้มีโอกาสมาเห็นความสวยงาม ความมหัศจรรย์ของแผ่นดินไทยของพวกเรา ต้องบอกว่าพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใดก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่มีวัฒนธรรม มีประเพณี มีประวัติศาสตร์ อันยาวนานมาเคียงคู่กับบนแผ่นดินไทยของเรา จริงๆแล้วประเทศไทยของเรานั้น ตัวผมเองก็เป็นจะว่าไปก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ เรียกว่าคุณปู่ผมมาจากประเทศจีน แต่ว่าไม่ว่าจะกลุ่มชาติพันธุ์ใดครับ พวกเราทุกคนโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ที่อยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ยิ่งมาถึงทุกวันนี้องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระองค์ท่านได้ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจทั้งหลายมาจนถึงทุกวันนี้ผมถือว่าเป็นบุญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยจริงๆและเป็นบุญของคนไทยครับและวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ผมได้มีโอกาสมาได้เห็นถึงความหลากหลายของวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆความมีชีวิตชีวาความสดใสร่าเริงของเด็กๆของวัยรุ่นของคนในแต่ละช่วงวัยของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆความสวยงามเหล่านี้ต้องขอขอบคุณครับวันนี้ถือเป็นกำไรชีวิตของผมจริงๆในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งไม่ว่าจะกลุ่มชาติพันธุ์ใดก็แล้วแต่เราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้พวกเราคือคนไทยด้วยกันและทุกท่านย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องได้รับสวัสดิการแห่งรัฐได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรียนเชิญท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะทั้งหมดเจ็ดท่านด้านบนเวทีนะคะ
And so this time for open the guest before
นะคะท่านรัฐมนตรีเราจะตำข้าวนะคะและข้าวที่อยู่ในครกนี้ค่ะก็จะมีมาจากสิบชาติพันธุ์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะคะม้งเมี่ยนลีซูลาหูอาข่ามาลาบีถิ่นขมุแล้วก็ลัวนะคะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวมองกล้องก่อนนะคะทุกท่านค่ะเก็บภาพก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะตำไปพร้อมๆกันนะคะยิ้มให้กับกล้องนิดนึงค่ะ
Opening ceremony, we just introduced the specialist of the rice is a gift from ten group of Hill Tribe aesthetic of the Highland people.
นะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเราจะนับที่ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ค่ะ ตรงนี้เราจะดูว่าท่านแข็งแรงเพียงใดนะคะ ถ้าตามข้าวปูไม่เสร็จไม่ได้ภรรยานะคะ แต่บังเอิญว่าท่านได้ภรรยาสวยที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ช่วยกันตำได้เลยนะคะ
หนุ่มๆนะคะ ค่ะค่ะค่ะจะดูผู้ชายชนเผ่าจะดูที่ว่าข้าวปุ๊เนี่ยตามละเอียดขนาดไหนแล้วจะเลือกคู่วันนี้แหละค่ะบังเอิญว่าถ้ามีภรรยาแล้วเราไม่มีสิทธิ์จะเลือกท่านนะคะยกเว้นหนึ่งท่านนะคะถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นต้องเลือกแล้วนะคะสาวๆต้องแย่งแล้วนะคะโอ้โหท่านแข็งแรงมากเลยค่ะ
ท่านไหวไหมคะท่าน
เราได้กินข้าวปุ๊ที่ท่านที่ท่านตามแล้วนะคะวันนี้โอ้โห แข็งแรงสุดๆเลยนะคะ
อ่าอันนี้ อ่าอธิบายนิดนึงนะคะอันนี้เป็นข้าวดุกงานะคะทางเหนือของเรานะคะงาเราเป็น
ภรรยาท่านช่วย
งาขี้ม้อนนะคะ
โรยนะคะงานะคะหรืองาขี้ม่อนนะคะ
เลือกมาคือมีภรรยาหมดแล้วนะคะ
เอ๊ะทำยังไงดีคะเนี่ยเราทำยังไงดีคะ
ทำยังไงดี เพราะตามธรรมเนียมต้องเป็นหนุ่มโสดและสาวโสดก็จะเลือกใช่ไหม่คะโอ
ใช ค่ะใช่ค่ะ
้
แล้วเลือกสาวก็ต้องเลือกตอนโลชิงช้าค่ะใครล้อตรงๆก็คือสาวคนนั้นแสดงว่ามีจิตใจที่ซื่อตรงถ้าตอนนี้ตามข้าวปลูกก็คนไหนตามละเอียดก็คือท่านนี้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วท่านภรรยาท่านไม่มาเราเราตามเสร็จแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาโป๊ะหมดทีเดียวเลยนะคะแปลว่าปีนั้นท่านจะร่ำรวยค่ะเงินทองไหลมาเทมาเป็นก้อนเหมือนกับข้าวปลูกเลยนะคะลองดูซิหนุ่มๆจะไหวไหมนะคะเอามาได้ทั้งก้อนไหมนะคะ
ท่านไหวไหมคะ
ม้วนม้วนม้วนเสร็จแล้วก็ต้องเอามาโป๊ะค่ะม้วนอีกม้วนต่อม้วนต่อม้วนต่อค่ะอ่าเอาใหม่เอาใหม่ค่ะม้วนม้วน
โอ้โห เอาจนได้ค่ะท่านคะเป็นกำลังใจพวกเราเป็นกำลังใจให้ด้านล่างนะคะ
ให้กำลังใจค่ะให้กำลังใจค่ะ ค่ะ เอางาเอางาโรยที่ที่นี่โอ้
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะคะ
และนี่ก็คือพิธีเปิดโครงการมหกรรมสืบสานรักษาอัตลักษณ์วิถีนะคะประเพณีกินข้าวใหม่ค่ะราษฎรบนพื้นที่สูง
เอาดึงค่ะดึงค่ะเอ อชนะแล้วค่ะ ชนะ ชนะท่านรัฐมนตรีชนะแล้วค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
สุดยอดค่ะ It's just to finish.
สุพจน์ขยับมาข้างหน้าได้ไหมเอ่ยได้ไหมคะ
น้องๆด้านหน้าได้เลยนะคะ
อ่าพี่สุพจน์สื่อมวลชนและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมกันบันทึกภาพกับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
And so
กลางค่ะ นะคะ ภาพแห่งความประทับใจกับพิธีเปิดโครงการของเราค่ะประเพณีกินข้าวใหม่ โอเคนะคะพี่ๆสื่อมวลชนเคลื่อนไหวด้วยนะคะกล้องไหนคะ อ่าตรงนู้นนะคะ ภาพวิดีโอ กดไลค์ได้ค่ะ สบายๆกับบรรยากาศดีๆนะคะช่วงนี้เชียงใหม่อากาศเราก็ค่อนข้างดีนะคะ ได้ไหมคะพี่ อ่ากดไลค์ได้ค่ะ love love ได้โอเคค่ะสบายๆชิลๆได้เลยนะคะกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ ไม้โบกมือได้
Just got action.
กด love กดไลค์ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ในช่วงนี้นะคะท่านประธานใน
To the aesthetic traditional of to the government from the Hill tribe is the I saw I think it's the Akha people. It's just the uniform is very special for this time and give to the minister and his wife. ขอเรียนเชิญพี่มีจูต่อเลยค่ะ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ คุณนิรันดร์ตามีนะคะผู้นำเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองก็มอบของที่ระลึกให้กับดรสุวรรณาศิลปอาชาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะ คุณนิรันดร์ตามีอีกหนึ่งท่านนะคะ บันทึกภาพรวมณบนเวที แทนคำขอบคุณนะคะพวกเรา ชาวอาคาเองนะคะ ก็มอบเสื้อเป็นของที่ระลึกถือว่าเราจะสืบทอดรักษาแล้วก็ต่อยอดไปพร้อมๆกันนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยค่ะ
เอาข้าวเนี่ยไปแจกจ่ายหรือไปจำหน่ายหรือไปทำกิจกรรมอื่นๆได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวิถีการดำ
หลังจากที่ครอบครัวเสร็จเนี่ยเราก็จะเชื้อเชิญนะคะญาติมิตรสหายนะคะเพื่อที่จะมาร่วมรับประทานอาหารมื้อแรก
ที่เราปลูกอยู่ในไร่ทุกชนิดเลยมาผสมกันซึ่งบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของพันธุ์พืชความหลากหลายความมั่นคงทางอาหาร
ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะอธิบายนะคะอาหารแต่ละชนิดที่อยู่ในโต๊ะของท่านนะคะเดี๋ยวจะขอเชิญนะคะพี่สุพจน์นะคะได้ถ้าเป็นอาหารนะคะเราก็จะเรียกว่าเซอร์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 
ปิติยินดีและความภาคภูมิใจนะครับสำหรับพวกเราเป็นน้ำหมักชั้นดีนะฮะเยี่ยมเลยนะครับจากยอดดอยสูงนะที่นำมาประกอบในพิธีกรรมในวันนี้ครับเราเช่นเดียวกันนะครับนะเป็น โยกอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ยกอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ในการทำพิธีกรรมนะคะทุกพิธีกรรมของพี่น้องชนเผ่าเราจะมีเหล้าบริสุทธิ์
หรือว่าการรับประทานอาหารที่อยู่ตรง หน้าของทุกท่าน นะฮะก็เป็นการแสดงการขอบคุณเป็นการแสดงความกตัญญูของพวกเราชนเผ่าที่มีต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะอย่างเช่น
ของอาหารในเมนูนะคะเราก็จะจบลงเพียงเท่านี้ให้ท่านได้ริมรสความอร่อย
ครับ อาหารรวมนะครับรวม
ค่ะ
นะมาให้ทุกท่านได้รับประทานกันครับ
ค่ะก็ขอให้ทุกท่านได้ทานอาหารอย่างอร่อยนะคะแล้วก็เราจะมีการแสดงให้ทุกท่านได้ชมในระหว่างการทานอาหารด้วยนะคะ
Okay, and this time I introduce all about the promotion. If you just support our uh, entrepreneur with to uh, just to you can buy off the t- one five. You can get the gift voucher free. You just can support the entrepreneur of the Highland.
โอ้เอาชา เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่จบ แต่กลัวว่ากินเหล้าเสร็จแล้วมันจะไปไม่จบ